ข้าเป็นเพียงดวงตาเวทมนต์กลับมีพลังชีวิตเกินร้อยล้านมากกว่ารถถังเสียอีกทว่าข้าผู้ไร้เทียมทานในระดับเดียวกันกลับถูกภารกิจเปลี่ยนอาชีพครั้งที่สองบีบจนถึงขีดสุดยันนับหมื่นใบที่มีพลังเวทมหาศาลถูกปล่อยออกไปกลับไม่สามารถทำลายการป้องกันของโอหยางจิ้นซิวที่ลดพลังฝึกฝนลงได้แต่ข้ากลับอยู่ในสถานการณ์คับขันสัมผัสได้ถึงขอบเขตของการหลอมรวมกลิ่นอายลึกลับเมื่อครู่ในใจของโอหยางจิ้นซิวตกตะลึงอย่างยิ่งคุณสมบัติสองอย่างไม่มีความเหมือนกันเลยแม้แต่น้อยกลับถูกเจ้าหนูตรงหน้าค่อยๆหลอมรวมเข้าด้วยกันสามารถจินตนาการได้ถ้าเจ้าหนูว่าสำเร็จจริงๆเช่นนั้นก็จะสร้างคุณสมบัติใหม่เอี่ยมขึ้นมาใช้ skill แก้ไขปัญหาการหลอมรวมคุณสมบัติที่ไม่มีใครทำได้มานานหลายปีในเสินฉี่ในตอนนี้โอหยางจิ้นซิวตื่นเต้นอย่างยิ่งสายตาเคลื่อนไหวตามนิ้วมือข้าโดยตรงไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงกลัวว่าจะเผลอส่งผลกระทบต่อข้าข้าสีหน้าเคร่งเครียดค่อยๆปรับลมหายใจนิ้วมือกลับมั่นคงราวกับเสาเหล็กไม่สั่นสะท้านแม้แต่น้อยวาดความคิดที่เพิ่งจะแวบเข้ามาในหัวเมื่อครู่อย่างมั่นคง เมื่อครู่ยันอักษรเติ้งและยันอักษรคันระเบิดพร้อมกันเป็นระยะระยะคุณสมบัติสองอย่างหลังจากระเบิดกลับมีแนวโน้มที่จะหลอมรวมเข้าด้วยกันและในความเลือนลางนั้นกลับเกิดพลังงานที่แปลกประหลาดอย่างยิ่งความรู้สึกที่พลังงานหนึ่งมอบให้ข้ามีเพียงสองคำที่อธิบายได้คมกริบในความเลือนลางข้าก็รู้สึกได้ว่าจุดสำคัญในการทำลายคุณสมบัติดินของโอหยางจิ้นซิวเกราะป้องกันคือการหลอมรวมคุณสมบัติน้ำและคุณสมบัติทองคำนี้เมื่อคิดถึงตรงนี้ข้าลองวาดอักษรยันทันทีอักษรยันใหม่เอี่ยมชนิดหนึ่งแตกต่างจากยันที่แปลงมาจากอาจารย์เสวียนเทียนเป็น skill ใหม่เอี่ยมที่ข้าสร้างขึ้นมาเองถึงแม้พลังคุณสมบัติทั้งสองจะไม่หลอมรวมกันแต่กลับว่าตามความคิดของข้าอย่างช้าๆค่อยๆยันใหม่เอี่ยมที่เปล่งแสงสองสีปรากฏขึ้นตรงหน้าข้ากับโอหยางจิ้นซิวครึ่งหนึ่งสีทองครึ่งหนึ่งสีฟ้าแสงสองสีสอดประสานกันดูลึกลับคาดเดายากแสงแห่งความหวังลุกโชนขึ้นในดวงตาข้าโอหยางจิ้นซิวก็มีท่าทางตื่นเต้นเช่นกันกำต้นขาตัวเองแน่นสวมแว่นตาวัวกลัวว่าจะพลาดฉากมหัศจรรย์นี้ทว่าเมื่อขีดสุดท้ายของอักษรยันของข้าวาดเสร็จคุณสมบัติสองอย่างที่ไม่เข้ากันพลันส่องประกายอย่างบ้าคลั่งวินาทีต่อมาพลังอันน่าสะพรึงกลัวระเบิดออกตรงหน้าคนทั้งสองโดยตรงข้าทั้งคนกระเด็นออกไปโดยตรงกระแทกลงกับพื้นอย่างแรงโอหยางจิ้นซิวแอบคิดในใจว่าไม่ดีแล้วกลับได้ยินเสียงหัวเราะที่น่าฉงนของข้าโอหยางจิ้นซิวรีบมาอยู่ข้างกายข้ามองข้าด้วยความเป็นห่วงล้มเหลวอย่างไม่คาดคิดการหลอมรวมคุณสมบัติสองอย่างไม่ต้องพูดถึงว่าตัวเองทำไม่ได้เจ้าสำนักห้าทวีปก็ไม่แน่ว่าจะทำสำเร็จเรื่องแบบนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนในเสินฉี่ทว่าข้าที่หัวเราะลั่นฟ้าในดวงตากลับไม่มีความรู้สึกพ่ายแพ้แม้แต่น้อยกลับมีความรู้สึกเหมือนได้พิสูจน์ตัวเองความสุขหลังจากเดาถูกในชั่วพริบตาที่ยันใหม่เอี่ยมระเบิดออกในชั่วพริบตาที่ข้ากระเด็นออกไปเห็นได้อย่างชัดเจนว่าดินของโอหยางจิ้นซิวบนเกราะป้องกันธาตุปรากฏรอยแตกหนาแน่นถึงแม้จะหายไปในพริบตาแต่ก็พิสูจน์ความคิดของตัวเองได้การหลอมรวมคุณสมบัติน้ำและคุณสมบัติทองคำพลังงานที่เกิดขึ้นนั้น สามารถทำลายการป้องกันของโอหยางจิ้นซิวได้อย่างแน่นอน เกราะป้องกันธาตุดินที่หนาหนักมีโอกาสที่จะทำภารกิจเปลี่ยนอาชีพครั้งที่สองสำเร็จแล้วภายใต้การจ้องมองของโอหยางจิ้นซิวข้าเริ่มวาดอักษรยันใหม่เอี่ยมอีกครั้งขณะเดียวกันปากก็พึมพำเป็นระยะระยะประโยคที่โอหยางจิ้นซิวฟังไม่เข้าใจเลยแม้แต่น้อยอัปเดตพระสูตรตะวันตกคนผีน้ำเหนือข้ากระซิบไปพลางวาดใหม่ไปพลางหยุดนิ้วเป็นระยะระยะเพื่อแก้ไขเปลี่ยนแปลงตามหลักการผสมผสานของสวรรค์หลักฐานคือการหลอมรวมธาตุไม้อักษรปิ่งและอักษรซินหลอมรวมเป็นธาตุน้ำเช่นนั้นที่นี่ทิศทางการวาดของฝูโจวควรจะเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ถึงจะถูกต้องเมื่อข้าแก้ไขอย่างต่อเนื่องยันใหม่เอี่ยมปรากฏขึ้นตรงหน้าคนทั้งสองอีกครั้งโอหยางจิ้นซิวตื่นเต้นขึ้นมาอีกครั้งครั้งนี้เกรงว่าจะสำเร็จแล้วตัวเองจะได้เห็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆแล้วโอหยางจิ้นซิวเบิกตากว้างอย่างตื่นเต้นลูกตาเคลื่อนไหวตามนิ้วมือข้าในที่สุดยันก็เสร็จสมบูรณ์แสงสว่างเจิดจ้าส่องประกายขึ้นกลิ่นอายลึกลับลอยขึ้นมาจากยันเล็กๆนี้บนทองคำและสีฟ้าสลับกันสองประกายทว่ารอยยิ้มที่มุมปากข้ายังไม่ทันจะบานเต็มที่ยันก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรงอีกครั้งวินาทีต่อมาในสายตาที่เสียดายของโอหยางจิ้นซิวกลุ่มหนึ่งกว่าเมื่อก่อนการระเบิดที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่ายันดังขึ้นยันระเบิดออกตรงหน้าคนทั้งสองอีกครั้งการระเบิดครั้งนี้ทำให้โอหยางจิ้นซิวตาเป็นประกายในใจสั่นไหวเล็กน้อยชั่วขณะที่เกิดการระเบิดเกราะป้องกันธาตุดินบนร่างของโอหยางจิ้นซิวยกขึ้นโดยอัตโนมัติแต่กลับในชั่วพริบตาเดียวบนเกราะป้องกันเต็มไปด้วยรอยแตกยันนี้มีพลังงานใหม่เกิดขึ้นพลังงานนี้สามารถทำลายเกราะป้องกันของตัวเองได้ข้าแก้ไขการวาดยันใหม่ความเร็วในการวาดเร็วขึ้นเรื่อยๆแต่ยันที่ปรากฏขึ้นทุกครั้งอยู่ได้ไม่เกินสามวินาทีก็จะระเบิดเองถึงแม้พลังจะแข็งแกร่งขึ้นทุกครั้งแต่ก็ยังห่างจากค่าที่ข้าคาดหวังไว้เล็กน้อยหลังจากล้มเหลวมาไม่รู้กี่ครั้งมือที่ข้ากำลังจะวาดเสร็จกลับหยุดชะงักกลางอากาศในใจเกิดความรู้สึกที่ลึกลับยากจะอธิบายเหล็กกล้าแข็งแกร่งเมื่อถูกบดบังก็จะทื่อเมื่อถูกเห็นก็จะแหลมคมเมื่อได้น้ำก็จะเบาเมื่อปะทะไฟก็จะคมเมื่อสิ้นเสียงในปากดวงตาทั้งสองข้างข้าพลันสว่างวาบขึ้นยกมือขึ้นโดยตรงปัดยันที่ใกล้จะวาดเสร็จแล้วทิ้งไปวาดใหม่ครั้งนี้นิ้วมือพลิ้วไหวคล่องแคล่วไม่เคยขาดตอนแม้แต่ครั้งเดียวราวกับยันถูกวาดมาแล้วนับหมื่นครั้งธาตุทองและธาตุน้ำหลอมรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แสงคุณสมบัติสองสีสลับกันไปมาแตกต่างจากเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิงทั้งพื้นที่พลันดังขึ้นเสียงใสกระจ่างหนึ่งยันใหม่เอี่ยมปรากฏขึ้นตรงหน้าคนทั้งสองเหล็กกล้าแข็งแกร่งเมื่อได้น้ำจึงเกิดยอดเขาประหลาดถอนหายใจอักษรรากผียอดเขาผิดพลาดปรากฏข้ารู้สึกได้จึงเอ่ยออกมาเมื่อการตั้งชื่อยันใหม่เอี่ยมเสร็จสิ้นยันตรงหน้าพลันมีกลิ่นอายลึกลับลอยขึ้นมา แสงคุณสมบัติสองอย่างสว่างวาบยันใหม่เอี่ยมสำเร็จโดยสมบูรณ์ พลังงานแหลมคมกลุ่มหนึ่งทะลุทะลวงออกมา จากนั้นโอหยางจิ้นซิวสีหน้าก็เปลี่ยนไป ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าข้าในทันที จ้องมองยันที่เปล่งแสงสองสีนี้เขม็ง ใบหน้าเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ คุณสมบัติสองอย่างหลอมรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบจริงๆ บนยันใหม่เอี่ยมนี้ไม่เพียงแต่มีทองคำ พลังคุณสมบัติสองอย่างคือปลาและน้ำ ยิ่งมีความรู้สึกแหลมคมราวกับใบมีด พลังที่สามและนี่คือเสียงของระบบที่ดังขึ้นข้างหูข้ายินดีด้วยผู้เล่น ซื่อเสรินสร้างวิชาขึ้นเองสร้าง skill หลอมรวมใหม่ เป็นประวัติการได้รับรางวัล วิชาที่มีทั้งหมดเลื่อนขั้นขึ้นหนึ่งระดับ ชุดเดิมเลื่อนขั้นขึ้นหนึ่งระดับ ข้าดีใจอย่างบ้าคลั่ง ไม่คิดว่าการสร้างยันเองจะได้รับรางวัลด้วย ยันสามชนิดเดิมทีมีเพียงระดับ S เลื่อนขั้นขึ้นเป็น skill แพลตินัมระดับ เอส เอส โดยตรง ความเสียหาย skill จากเดิม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ชุดห้าธาตุอยู่กับข้ามานานมากแล้ว เป็นชุดสีแดงมาโดยตลอด ตอนนี้ก็เลื่อนขั้นเป็นชุดสีทองโดยตรง อาจกล่าวได้ว่านี่คือความสุขที่ไม่คาดคิดโดยสิ้นเชิง ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยังคงเป็นยันใหม่เอี่ยมที่หลอมรวมขึ้น แนะนำอักษรคันทองคำจากรางรถไฟยอดเขาผิดพลาดปรากฏ เกิดจากการหลอมรวมของธาตุทองและธาตุน้ำ มีคุณสมบัติทะลวงเกราะที่ไร้เทียมทาน ใช้พลังเวท หนึ่งพัน แต้มวาดเป็นยันทองคำบริสุทธิ์หนึ่งใบ ก่อเกิดเป็นใบมีดคมกริบทำการฟัน สร้างความเสียหาย skill ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูตรงหน้า ความเสียหายและผลทะลวงเกราะ ไม่สนใจการป้องกันใดๆ ทั้งสิ้น ยันใหม่นี้คือสิ่งที่ตัวเองจะสามารถทำลายการป้องกันของโอหยางจิ้นซิวได้หรือไม่ จะสามารถเอาชนะโอหยางจิ้นซิวได้หรือไม่ กุญแจสำคัญในการทำทั้งสองอย่างให้สำเร็จ เต็มหน้าจอคา ประกาศกลับทำให้ผู้เล่นรับรู้ใหม่อีกครั้ง skill ที่สร้างขึ้นเองอิสระของเกมสูงขนาดนี้เลยหรือ นี่คือเทพ เอ็น พี ซี ใช่ไหม ข้ายังไม่ได้รวบรวม skill ทั้งสองนี้เลย เขาสร้าง skill เองแล้ว รีบร้องเรียนมีคนโกง ฟอรัมร้อนระอุขึ้นอีกครั้ง ส่วนข้าทางนี้ ภายใต้สายตาที่จนปัญญาของโอหยางจิ้นซิว วาดอักษรยันใหม่ไม่หยุด หนึ่งพัน แต้มพลังเวทวาดหนึ่งใบ ข้าวาดเสร็จก็ดื่มยาเติมพลังเวททันที นั่งขัดสมาธิฟื้นฟูพลังเวทต่อไป ถึงแม้จะใช้เวลานานไปหน่อย แต่ข้าก็วาดภาพอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย โอหยางจิ้นซิวดูจนตาค้าง วิธีโกงแบบนี้จะทำภารกิจสำเร็จได้จริงๆ หรือเลี้ยงจิ๋วข้าเขย่ากองกระดาษหนาๆในมือ กับดาบตัดยอดเขาปีศาจ รู้สึกสบายใจอย่างยิ่ง น่าเสียดายจริงๆ มันดีเกินไปที่จะส่องแสง หนึ่งพัน แต้มพลังเวทหนึ่งใบ ยันเต็มคันสามารถวาดได้เพียงสี่เส้นทาง มิฉะนั้นก็สร้างภูเขาเล็กๆขึ้นมาโดยตรง ยันขนาดใหญ่ทุบเขาจนมึนงงอยู่ที่นี่ มองดูยันใหม่เอี่ยมที่เปล่งแสงสีน้ำเงินทอง โอหยางจิ้นซิวกระพริบตา พร้อมแล้วหรือ โอหยางจิ้นซิวพยายามควบคุมสีหน้าที่น่ารังเกียจของตัวเอง หันหน้าไปทางอื่นทำท่าทางเป็นผู้สูงศักดิ์ เอ่ยปากอย่างเฉยเมย ข้าใส่ยันกองหนึ่งเข้าไปในกระเป๋า ตรวจสอบพลังเวทที่ฟื้นคืนกลับมาบนตัว พยักหน้าเบาๆ ต่อไปก็คือการทุบทำลาย เมื่อเปลือกเต่าของโอหยางจิ้นซิว เมื่อเห็นข้าพยักหน้า โอหยางจิ้นซิวตาสองข้างเป็นประกาย เกราะป้องกันธาตุดินปรากฏขึ้นบนร่างเขาอีกครั้ง ปกป้องเขาไว้อย่างแน่นหนา ลองดูสิ มือข้ายกขึ้นเล็กน้อย วาดทองคำอย่างรวดเร็วในความว่างเปล่า คุณสมบัติสองสีฟ้าและน้ำเงิน พลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วตามปลายนิ้วก่อเกิดเป็นยันใหม่เอี่ยมกลางอากาศ คัน อักษรทองคำจากรางรถไฟยอดเขาผิดพลาดปรากฏ เมื่อยันในมือข้าค่อยๆสลายไปในอากาศ แสงสีน้ำเงินทองสอดประสานกันสว่างวาบขึ้น แรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่า ในวังมีด้ามหนึ่ง ปรากฏขึ้นตรงหน้าคนทั้งสองอย่างช้าๆ ระหว่างนั้นพุ่งเป้าไปที่โอหยางจิ้นซิวเท่านั้น ขณะเดียวกันทั้งพื้นที่ก็สั่นสะเทือนเล็กน้อย เกราะป้องกันบนร่างของโอหยางจิ้นซิวถูกพลังไร้รูปสั่นสะเทือนจนบิดเบี้ยวไม่หยุด วินาทีต่อมาดาบยักย้ายพลันหายไปจากตรงหน้าคนทั้งสอง โอหยางจิ้นซิวรู้สึกเพียงว่ามีแรงกระแทกมหาศาลพุ่งเข้าใส่ตัวเอง ทั้งคนถอยหลังไปสามก้าวโดยไม่รู้ตัว ทุกก้าวที่เหยียบลงไป จมลึกลงไปในพื้นหินหยกขาว พลังธาตุดินอันแข็งแกร่งทั่วร่าง ไหลเข้าสู่เกราะป้องกันอย่างบ้าคลั่งโดยไม่รู้ตัว และจุดสูงสุดของเกราะป้องกัน รอยเว้าที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าพลันปรากฏรอยแตกขึ้นหลายสาย หนาแน่นไปทั่วเกราะป้องกัน ด้าม ดาบยักย้ายที่หายไปปรากฏขึ้นอีกครั้ง ฟันลงบนเกราะป้องกันของโอหยางจิ้นซิวโดยตรง รอบดาบยักย้ายมีคุณสมบัติสีน้ำเงินขาวสลับกัน พลังพันรอบเหล็กกล้าแข็งแกร่งเมื่อได้น้ำจึงเกิดยอดเขาประหลาด ข้าพูดเบาๆ ดวงตาทั้งสองข้างเปลี่ยนสีพร้อมกัน รูม่านตาทั้งสองข้างปรากฏสีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ตาซ้ายสุกสว่างดุจทองคำ ตาขวาสีน้ำเงินน้ำแข็งดุจน้ำ เมื่อสิ้นเสียงข้า ดาบยักย้ายพลันออกแรง โอหยางจิ้นซิวพลันตะลึงงัน เกราะป้องกันธาตุดิน แตกละเอียดเป็นเสียงเสียงราวกับแก้วแตก ดาบยักย้ายยังคงพุ่งเข้ามาไม่หยุด ฟันลงใส่โอหยางจิ้นซิวโดยตรง ในชั่วพริบตาที่ไม่ทันตั้งตัว มือขวาของโอหยางจิ้นซิวอาบด้วยสีเหลืองดิน ใช้มือแทนดาบฟันขึ้นไปอย่างแรง เสียงดังสนั่นฟ้าดิน ระหว่างที่ทั้งสองปะทะกันควันไฟคละคลุ้ง พลังคุณสมบัติสามอย่างพันกันในทันที วินาทีต่อมาพลังคุณสมบัติก็ระเบิดออกโดยสมบูรณ์ ข้าถูกพลังนี้กระแทกจนถอยหลังไปสิบกว่าก้าว ในน้ำเสียงกลับเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ตัวเลขสีแดงสดหกหลักแตกออก ลอยขึ้นมาท่ามกลางควันไฟที่คละคลุ้ง ถึงแม้พลังชีวิตจะยังไม่ลดลงมากนัก แต่ว่าเกราะป้องกันธาตุดินที่เรียกได้ว่าป้องกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถูกข้าทำลายแล้ว ในที่สุดก็สามารถโจมตีร่างจริงของโอหยางจิ้นซิวได้แล้ว ควันในสนามรบจางลง โอหยางจิ้นซิวที่เดิมทีสงบนิ่ง บนใบหน้ามีร่องรอยความผิดพลาด เลือดไหลอาบมือขวาที่ใช้ต้านทานยักย้าย ในใจเหลือเพียงความประหม่า โอหยางจิ้นซิวรู้ว่าหลังจากหลอมรวมสองคุณสมบัติแล้วจะแข็งแกร่งมาก แต่ไม่คิดว่าจะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ ต้องรู้ว่าเขาเพียงแค่กดพลังลงมาถึงระดับเสวียน แต่พลังคุณสมบัติในกาย ยังคงเป็นระดับพลังเดิม ไม่เคยอ่อนแอลงแม้แต่น้อย แต่เมื่อเผชิญหน้ากับยักษ์ย้ายตนนี้ กลับไม่สามารถต้านทานได้โดยสิ้นเชิง ในใจของโอหยางจิ้นซิวเกิดความคิดที่น่าสะพรึงกลัวขึ้น นึกถึงการคาดเดาที่ตัวเองก็ยังไม่กล้าเชื่อ ไม่สนใจการป้องกัน พลังโจมตีของยันใหม่นี้ไม่สนใจการป้องกันมีเพียงวิธีนี้ถึงจะเป็นไปได้ที่จะฟันมือขวาของตัวเองที่อาบด้วยธาตุดินมองข้าอีกครั้งในดวงตาของโอหยางจิ้นซิวไม่มีการกัดกร่อนใดๆอีกต่อไปแล้วทว่าโอหยางจิ้นซิวกลับเห็นเพียงแค่ใบหน้าข้าเผยรอยยิ้มประหลาดพลันในใจก็หนาวเหน็บตะโกนลั่นวินาทีต่อมายันนับไม่ถ้วนก็เต็มรอบกายตัวเองยันสามสีมีครบทุกอย่างหนาแน่นนับหมื่นนับแสนบ้าเอ้ยเจ้าเด็กเหลือขอนี่เมื่อไหร่กันที่แอบวาดรูปมากมายขนาดนี้ยันสามชนิดระเบิดออกพร้อมกันเพื่อป้องกันไม่ให้โอหยางจิ้นซิวเปิดเกราะป้องกันอีกครั้งยันนับหมื่นนับแสนใบนี้ระเบิดพร้อมกันในชั่วพริบตาเกิดระเบิดครั้งใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวขึ้นบนร่างของโอหยางจิ้นซิวข้ามองดูตัวเลขห้าหลักนับไม่ถ้วนลอยขึ้นมาอย่างหนาแน่นแถบพลังชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวของโอหยางจิ้นซิวก็ลดลงอย่างรวดเร็วจนมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าขณะที่พลังชีวิตของโอหยางจิ้นซิวลดลงถึงสองเปอร์สามทั้งพื้นที่พลันหยุดนิ่งไม่ไหวติงข้ามองดูในสนามอย่างตื่นตระหนกแสงสีเหลืองดินที่เจิดจ้าถึงขีดสุดปรากฏขึ้นอย่างเงียบงันความน่าสะพรึงกลัวถึงขีดสุดปกคลุมทั้งร่างข้าในทันทีนี่คือพลังธาตุดินที่หนาหนักถึงขีดสุดพุ่งออกมาร่างสูงสง่าร่างหนึ่งกลางจวนเจ้าเมืองออร่าที่น่าสะพรึงกลัวปะทุขึ้นจากร่างเขาโอหยางจิ้นซิวทั้งตัวเปล่งแสงสว่างไสวแสงธาตุดินในดวงตาทั้งสองข้างสว่างวาบแล้วหายไปบนร่างสะอาดสะอ้านเหมือนเดิมไม่มีร่องรอยการต่อสู้ข้ามองไปแวบหนึ่งมองไม่เห็นหน้าต่างคุณสมบัติของโอหยางจิ้นซิวอีกต่อไปในมือและในกระเป๋ายันพลันลอยไปยังโอหยางจิ้นซิวโอหยางจิ้นซิวเก็บยันอักษรคันทั้งหมดอย่างเงียบเงียบโบกมือใหญ่ยันที่เหลือกลับมาอยู่ในมือข้าข้าหน้าตาเหม่อลอยมองดูร่างสูงสง่าทำเรื่องอันธพาลเช่นนี้ก็ไม่กล้าพูดอะไรมากโอหยางจิ้นซิวในตอนนี้กลับคืนพลังปกติแล้วตัวเองจะปากแข็งอีกเกรงว่าจะโดนทุบตีอย่างหนักยินดีด้วยผู้เล่นซื่อเสรินทำภารกิจเปลี่ยนอาชีพครั้งที่สองสำเร็จได้รับศิลาสวรรค์เก้าดาวลดเวลารอการฟื้นฟู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหาย skill หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การเปลี่ยนอาชีพครั้งที่สองเปิดใช้งานอาชีพเสริมนักสร้างค่ายกลเปลี่ยนอาชีพสำเร็จข้าดีใจมากการเปลี่ยนอาชีพครั้งที่สองจะเพิ่มอาชีพเสริมขึ้นมาหนึ่งอาชีพสำหรับข้าแล้วถือเป็นการเสริมความแข็งแกร่งอย่างมหาศาลข้ารีบร้อนเปิดหนังสือ skill ระดับ S ในกระเป๋าเลือก skill อาชีพนักสร้างค่ายกลอย่างเด็ดขาดยินดีด้วยซื่อเสินได้รับ skin อาชีพนักสร้างค่ายกลฉีเหมินตุ้นเจียดาวเหนือเจ็ดดวงแห่งสวรรค์เข้าค่ายกลความเสียหาย skill เจ็ดคนเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สลับโจมตีป้องกันสิบค่ายกล skill มือความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดคนร่วมแรงสามารถระเบิดพลังโจมตีที่สอดคล้องกับดาวฤกษ์ของค่ายกลได้ข้าสูดลมหายใจเข้าลึกๆค่ายกลดาวเหนือเจ็ดดวงแห่งสวรรค์นี้มันโหดเกินไปแล้วยังเป็นค่ายกลละหมู่สามารถจุคนได้สูงสุดเจ็ดคนการเพิ่มความเสียหาย skill ยิ่งน่าสะพรึงกลัวการโจมตีที่สอดคล้องกับนักแสดงหน้าใหม่นี้ฟังดูสุดยอดมากจากนั้นข้าก็โค้งคำนับโอหยางจิ้นซิวเก้าสิบองศา ขอบคุณนะมีเพียงข้าที่รู้ตัวเองสามารถทำภารกิจเปลี่ยนอาชีพครั้งที่สองสำเร็จได้ไม่ใช่เพราะตัวเอง skill และเทคนิคทั้งหมดไม่สามารถสั่นคลอนเจ้าเมืองกินที่อยู่ตรงหน้าได้เลยชาติที่แล้วสามารถต้านทานเทพเจ้าได้หลังจากถูกล้อมโจมตีถึงได้ตายอย่างทรหดอันดับหนึ่งภายใต้เจ้าสำนักถึงแม้จะกดพลังฝึกฝนลงก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ข้าในตอนนี้จะสามารถต่อกรได้ศึกครั้งนี้โอหยางจิ้นซิวปล่อยน้ำทั้งมหาสมุทรแปซิฟิกเมื่อเห็นพฤติกรรมที่ผิดปกติซื่อเสินที่ดื้อรั้นพลันโค้งคำนับอย่างจริงจังโอหยางจิ้นซิวตะลึงงันไปครู่หนึ่งจากนั้นใบหน้าก็เผยรอยยิ้มยินดีไม่ต้องขอบใจหรอกสามารถเอาชนะตาข่ายระดับเสวียนได้แสดงว่าเจ้าหนูยังพอมีดีอยู่บ้างยังไม่ทันสิ้นเสียงแสงสีเขียวอมฟ้าสายหนึ่งปรากฏขึ้นตรงหน้าโอหยางจิ้งซิวโอหยางจิ้งซิวตาเป็นประกายยื่นมือไปจับสัมผัสได้รู้สึกได้ถึงความร้อนแรงอย่างที่สุดในทันทีกลับมีเสียงมังกรคำรามดังมาเป็นระลอกเมื่อสัมผัสได้ถึงพลังมังกรเขียวในมือโอหยางจิ้นซิวมองข้าอย่างประหลาดใจเล็กน้อยเลือดของท่านชิงหลงข้าพยักหน้าอย่างหนักแน่นเอ่ยปากด้วยท่าทีจริงใจอย่างยิ่งว่านี่คือเหรียญที่เดิมทีเป็นของท่านและยังเป็นเหรียญสุดท้ายในมือโอหยางจิ้นซิวเลือดมังกรเขียวลอยขึ้นแล้วตกลงมาไม่หยุดจ้องมองข้าอยู่นานแล้วพูดตามตรงเถอะเลือดมังกรเขียวนี้ไม่ได้ช่วยอะไรข้ามากนักแล้วถ้าเจ้าอยากจะขอบคุณข้าจริงๆก็ให้ยันใหม่ของเจ้าแก่ข้าอีกสักหน่อยโอหยางจิ้นซิวพูดพลันรีตามองข้าเขม็งเอ่ยปากอีกครั้งด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจแล้วข้าก็รู้สึกอยู่เสมอว่าเจ้าหนูเจ้าทำท่าทางประหลาดแบบนี้ต้องมีแผนการอะไรบางอย่างแน่ๆข้าร้องอดครวญอย่างมากข้าคิดจริงๆว่าของสิ่งนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเมื่อเห็นท่านสนใจขนาดนั้นเมื่อครู่ถึงได้คิดจะยืมดอกไม้ถวายพระโอหยางจิ้นซิวหัวเราะลั่นใต้ล่าฟ้าดินมีเพียงเจ้าที่กล้าพูดว่าเลือดของท่านชิงหลงไม่มีประโยชน์อะไรไม่รู้กี่คนที่อยากได้แต่ก็ไม่ได้เมื่อเห็นโอหยางจิ้นซิวเผยรอยยิ้มข้ารีบทำหน้าประจบประแจงเอ่ยปากพี่เขยข้าอยากจะถามท่านหน่อยว่าในมือท่านมีวิชาเทพที่ไม่ได้ใช้บ้างไหมวิชาก็ไม่ต้องให้มากสิบยี่สิบเล่มก็พอแล้วได้ยินดังนั้นโอหยางจิ้นซิวก็เผยรอยยิ้มประหลาดกวักมือเรียกข้ามาสิเจ้าเข้ามาใกล้อีกหน่อยข้าดีใจมากรีบเดินเข้าไปกลับเห็นโอหยางจิ้นซิวทำท่าจะชกเต็มแรงมังกรเขียวในมือเลือดพลันพุ่งเข้าใส่ข้าอย่างแรงพลังอันน่าสะพรึงกลัวกระแทกเข้าที่ร่างข้าโดยตรงร่างหนึ่งพุ่งทะลุประตูใหญ่ของจวนเจ้าเมืองโดยตรงกระเด็นออกไปขณะเดียวกันเสียงคำรามโกรธของโอหยางจิ้นซิวก็ดังสนั่นจวนเจ้าเมืองไอ้ลูกหมาผู้เฒ่ารู้แล้วว่าเจ้าหนูไม่ได้คิดดีอะไรเลยข้ารู้สึกเหมือนถูกช้างชนบนหัวมีแต่ดาวหมุนติ้วๆค่อยๆดึงตัวเองออกมาจากพื้นอิฐอย่างมึนงงเจ้าเฒ่านี่อารมณ์ร้ายจริงๆไม่ได้การต้องร้องเรียนหรือว่าจะหาเวลาไปถามพี่สาวแท้ๆของข้าดีนะดูซิว่านางมีหนังสือ skill ระดับเทพหรือไม่ข้าลุกขึ้นยืนกำลังจะจากไป กลับหยุดฝีเท้าที่กำลังจะก้าวออกไปอย่างกระทันหันกุมหน้าอกทรุดลงกับพื้นความเจ็บปวดร้อนแรงถึงขีดสุดดังมาจากบริเวณหน้าอกพลังสายหนึ่งพวยพุ่งพุ่งออกมาจากในจวนเจ้าเมืองดูดร่างข้าไว้โดยตรงข้าถูกพลังดึงกลับเข้าไปในจวนเจ้าเมืองข้าที่กำลังทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสตาทั้งสองข้างมืดมนได้ยินเพียงเสียงของโอหยางจิ้นซิวแววๆก็หมดสติไปโดยตรงเกือบลืมเรื่องนี้ไปแล้วเลือดของท่านชิงหลงไม่ใช่สิ่งที่เจ้าหนูนี่จะดูดซับได้ง่ายๆโอหยางจิ้นซิวควบคุมให้ข้านอนราบลงพลังธาตุดินอันแข็งแกร่งไหลเข้าสู่ร่างข้าโดยตรงตอนนี้ข้าหมดสติไปแล้วทั้งตัวมีแสงสีเขียวอมฟ้าปรากฏขึ้นไม่หยุดมีโอกาสที่จะระเบิดร่างตายได้ทุกเมื่อโชคดีที่ธาตุดินของโอหยางจิ้นซิวส่งเข้าไปในร่างกายทันเวลาขณะที่ซ่อมแซมร่างกายข้าอย่างต่อเนื่องช่วยให้ร่างกายข้าดูดซับเลือดมังกรเขียวได้อย่างรวดเร็วไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงแสงสีเขียวอมฟ้าบนร่างข้าค่อยๆอ่อนลงโอหยางจิ้นซิวกลับขมวดคิ้วอย่างตกใจไม่ถูกต้องแม้แต่ตัวเองตอนที่ดูดซับเลือดเจ้าสำนักครั้งแรกก็ยังใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนถึงจะดูดซับเสร็จทำไมเจ้าหนูนี่ใช้เวลาเพียงครู่เดียวพลังมังกรเขียวก็ดูดซับไปกว่าครึ่งแล้วถึงแม้โอหยางจิ้นซิวจะสงสัยแต่ก็ไม่ได้หยุดการกระทำในมือเมื่อพลังมังกรเขียวบนร่างข้าหายไปหมดสิ้นก็หมายความว่าเลือดของมังกรเขียวถูกข้าดูดซับจนหมดแล้วสีหน้าของโอหยางจิ้นซิวดูหลากหลายอารมณ์อย่างยิ่งพลังธาตุดินสำรวจร่างกายข้าอย่างต่อเนื่องเจ้าหนูเก่งไม่เบามีแววไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ข้าค่อยๆฟื้นคืนสติในชั่วพริบตาที่ตื่นขึ้นกระดูกทั้งตัวส่งเสียงดังกรอบแกรบกระจกโอหยางค่อยๆลุกขึ้นยืนเอ่ยปากสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงของพลังสิข้าได้ยินดังนั้นก็เปิดหน้าต่างสถานะของตัวเองทันทีรูม่านตาขยายใหญ่ขึ้นทันทีพลังเวท หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ แต้มพลังชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสอง ล้านแต้มบ้าเอ๋ยข้าตะลึงงันไปทันทีไม่เข้าใจว่าพลังเวท หนึ่งหมื่น แต้มที่เพิ่มขึ้นมาอย่างกระทันหันนี้พลังชีวิตหนึ่งร้อยล้านมาจากไหนกันโอหยางจิ้นซิวเอ่ยปากเบาๆเลือดของท่านชิงหลงเจ้าดูดซับได้เพียงเท่านี้พรสวรรค์แย่เกินไปแล้วข้าพลันนึกถึงฉากก่อนที่จะหมดสติไปความรู้สึกร้อนเผาที่ยากจะทนทานนั้นเป็นเพราะเลือดของมังกรเขียวทำให้พลังเวทและพลังชีวิตที่ตัวเองได้รับก็เกี่ยวข้องกับมันเช่นกันเลือดมังกรเขียวหยดเดียวเลื่อนขั้นตัวเองไปถึงระดับนี้โดยตรงนี่มันโหดเกินไปแล้วในตอนนี้เองโอหยางจิ้นซิวพลันโยนป้ายอาณาเขตชิ้นหนึ่งมาให้ทุกๆร้อยปีในห้าทวีป่ามหัศจรรย์จะมีการรบระหว่างรัฐรัฐที่อยู่อันดับต้นๆทรัพยากรที่ได้รับจะได้รับการสนับสนุนเป็นพิเศษโอหยางจิ้นซิวนั่งพิงเก้าอี้พูดอย่างเคร่งขรึมข้าได้ยินดังนั้นนี่มันไม่ใช่ศึกระหว่างรัฐหลังอัปเดตเสินฉีหรือเมื่อก่อนเรือชิงหลงมักจะได้อันดับหนึ่งเสมอแต่ศึกระหว่างรัฐครั้งนี้มีโอกาสมากโอหยางจิ้นซิวเหลือบมองข้าอย่างมีความหมายผู้เข้าร่วมศึกระหว่างรัฐพลังฝึกฝนห้ามเกินระดับตีเจียเจ้าหนูเจ้าเป็นตัวแทนของแคว้นฉีหลินเข้าร่วมศึกในมือเจ้าคือป้ายเมล็ดพันธุ์หมายเลขหนึ่งไม่ต้องเข้าร่วมการคัดเลือกของแคว้นฉีหลินข้าฟังคำพูดของโอหยางจิ้นซิวจบรีบเก็บป้ายเมล็ดพันธุ์หมายเลขหนึ่งในมือตามความทรงจำชาติที่แล้วเมล็ดพันธุ์หมายเลขหนึ่งของห้าทวีปหลังจากศึกระหว่างรัฐแล้วจะได้รับตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งไม่มีความหมายมากนักแต่สามารถระดมทหารสี่ทัพของแต่ละรัฐได้ผู้เล่นคนหนึ่งระดมกองทัพที่ประกอบด้วยยอดฝีมือ เอ็น พี ซี ลองคิดดูสิว่าเมล็ดพันธุ์หมายเลขหนึ่งมีค่าแค่ไหน เจ้าหนูทุกครั้งที่เจ้าเผยรอยยิ้มแบบนี้ข้าจะต้องโชคร้าย เจ้ารีบหุบปากซะ โอหยางจิ้นซิวมองดูข้าที่ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ทั้งตัวขนลุกซู่ไปหมดข้ายิ้มไม่หยุด เดินตรงไปอยู่หน้าโอหยางจิ้นซิวแล้วยื่นมือออกไป พี่เขยศึกระหว่างรัฐที่สำคัญขนาดนี้ ท่านไม่ให้การสนับสนุนที่แข็งแกร่งหน่อยหรือข้าจะช่วยท่านคว้าแชมป์ได้อย่างไร โอหยางจิ้นซิวเหลือบมองข้าแวบหนึ่ง มุมปากเผยรอยยิ้มประหลาด เจ้าคิดว่าเจ้าจะคว้าแชมป์ได้หรือ เจ้าไม่ได้ยินที่ข้าพูดเมื่อครู่หรือศึกระหว่างรัฐไม่ใช่แค่พวกเจ้าแขกจากต่างแดน ยังมีเหล่าปรมาจารย์ที่เกิดและเติบโตในแต่ละรัฐ ในจำนวนนี้มีไม่น้อย ยิ่งเป็นน้องชายเท่าที่เคยเข้าร่วมศึกระหว่างรัฐมาหลายครั้ง มีไม่น้อยที่อีกเพียงก้าวเดียวก็จะทะลวงผ่านระดับเทียนเจี้ยได้ ตอนนี้เจ้ายังมั่นใจว่าจะคว้าแชมป์ได้อีกหรือข้ายอมรับความพ่ายแพ้ของตัวเองได้ แต่ไม่อาจยอมรับการไม่พยายามเพื่อความสำเร็จของตัวเองได้ แชมป์ข้าจะวางไว้ในโถงใหญ่ของจวนเจ้าเมืองฉีหลินด้วยมือตัวเอง